สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมีเกมพรีเมียร์ลีกนะผมที่เชลซีนะผมจะเล่นในบ้านนะครับ พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผมเวลา 2 ทุ่มในค่ำคืนนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สภาพความพร้อมนะผมก่อนเกมที่พวกเราเนี่ยจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผม มาเริ่มที่เชลซีนะผมโอ้โห แน่นอนเกมนี้จะไม่มีทางด้านของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะผมเบนชิเวล มาเตโอโควาซิชแล้วก็คารามาสันโอดอยนะผมที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ขณะที่อันเดรสคริสเตนเซนนะผมต้องรอเช็คความฟิตนะครับ ส่วนแนวรับนะคาดว่าจะใช้เป็นเทเวอร์ชาโลบานะผมคู่กับเทียโกซิวานะครับแดนกลางนะผมนำทัพโดยเอ็งโกโลกองเต้นะผมประสานงานคู่กับจอร์จินโยนะครับแนวรุกใช้เป็นรูเบนลอฟตัสชีกนะผมแล้วก็มีสันเมาส์คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังหัวหอกอย่างติโมแวนเนอร์แล้วก็ไคฮาแวร์ตนะครับส่วนเวสต์แฮมนะผมลูกทีมของเดวิดมอยนะโอ้โหแน่นอนนะวันนี้เขาจะไม่มีทางด้านของอันเจโลออกโบนานะครับแล้วก็เคิร์ซูมานะครับส่วนทางด้านของอิซาดิยอฟก็มีอาการบาดเจ็บอยู่เช่นกันนะครับแนวรับนะผมคาดว่าจะใช้เป็นดิเคนไลท์นะผมมายืนแทนรับบทเป็นกองหลังเลยนะผมคู่กับเคทคอสันนะผมส่วนแดนกลางนะผมนำทัพโดยมานูเอลลาซินี่นะครับโทมัสซูชิกแล้วก็พาโอฟอร์นาวนะครับริมเส้น2ฝั่งนะผมใช้เป็นซาอิกเบนลามานะผมคู่กับเจอร์ลอดโบเว่นนะครับคอยปั้นเกมให้มิคาเอลอันโตนิโอคอยจบสกอร์นะครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ